ขอต้อนรับเข้าสู่การดูดวงกับ Minerva Tarot ค่ะ คลิปนี้คือแรนดอมนะคะ หัวข้อสิ่งที่เขาคิดกับคุณ เขาเองนะคะลึกๆในใจเนี่ยเขารู้สึกว่าคุณนั้นเป็นเหมือนกับแรงปรารถนาอะไรบางอย่างที่มันมีความดึงดูดเข้าหากันนะคะ เขาเองก็โฟกัสที่คุณมากๆเลยล่ะค่ะ มีความมุ่งมั่น มีความรู้สึกที่มันดึงดูดสุดๆไปเลยนะ เพียงแต่ว่านะคะบางครั้งเขาเองอาจจะเป็นพวกปากไม่ตรงกับใจ หรืออาจจะยังไม่พร้อมนะคะ แล้วก็ไม่กล้าที่จะเข้ามาชัดเจนกับคุณทันทีนะคะ ตอนนี้ก็อาจจะเหมือนว่าเขายังคงแอบมองอยู่นะคะ ยังคงสังเกตเฝ้าสังเกตว่าคุณเป็นคนยังไงนะคะ คุณใช่แบบที่เขาคิดไว้จริงๆหรือเปล่า ช่วงนี้เลยเหมือนกับช่วงเวลาที่ขอพักก่อนนะจ๊ะ ขอมีเวลาอยู่กับตัวเองนะคะ ใคร่ครวญกับตัวเองสักพักหนึ่งก่อนที่จะเริ่มต้นความรักครั้งใหม่กับใครหรือกับคุณก็ตาม เหมือนช่วงนี้เขาคิดว่าคุณน่าสนใจแต่เขาอยากจะดูๆไปก่อนนะคะ หากชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ Subscribe กดกระดิ่ง กดแชร์ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ